Rockstar ตัวแม่เยาวราช ลิซ่าพาสามหุ้นไทยรับกระแสปังๆ เรียกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์แห่งชาติที่ทำคนไทยใจฟู พาความภาคภูมิใจให้คนไทยทั้งประเทศ ยกระดับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวโดยการปล่อย เอ็ม วี เพลง Rockstar ที่สามารถเรียกความสนใจจากคนทั่วโลก แห่กันมาตามรอยท่องเที่ยว ทั้งยังมีความเห็นจากนักวิเคราะห์ด้านการลงทุนบล InvestX ที่มองว่าหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวจะได้รับอานิสงส์บวกจากการปล่อย เอ็ม วี เพลงของลิซ่าที่ใช้โลเคชั่นถ่ายทำในประเทศ อย่าง เอ โอ ที ท่าอากาศยานไทยที่คาดว่านักท่องเที่ยวจะใช้บริการสนามบินมากขึ้น เพื่อตามรอยสถานที่ถ่ายทำเยาวราชใน เอ็ม วี เพลงลิซ่า แนะนำราคาเป้าหมาย เจ็ดสิบแปด บาท คุณมิ้น Minor International ที่คาดว่าโรงแรมจะมียอดเข้าพักเพิ่มขึ้น และยังมีร้านอาหารที่จะได้รับประโยชน์ร่วมด้วย แนะนำราคาเป้าหมาย สี่สิบสี่ บาท อี อาร์ ดับเบิลยู The เอราวัณกรุ๊ป โรงแรมเอราวัณราชประสงค์ ที่พักใกล้กับสถานที่ถ่ายทำ อยู่ที่ตั้งทำเลใจกลางกรุงเทพ เป็นทางเลือกเบอร์ต้นๆของนักท่องเที่ยว แนะนำราคาเป้าหมาย หกบาทจุดยี่สิบ สตางค์ กดติดตามข่าวสารการลงทุนได้ทุกช่องทางตามนี้เลย